กะสบายดี FC แล้วก็ท่านผู้เบิ่งหมดสุขสุขคนเนาะกะมื้อนี้กะบ่ได้เข้าป่าพี่น้องหลังจากที่อ่าบ่ได้มาให้2-3เดือนเนาะพี่น้องเนาะ2-3สัปดาห์มื้อนี้กะสิมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะมาให้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเข้ามาเก็บผักพี่น้องเก็บผักอยู่ใหเนาะเก็บยอดักอึยอดมักบวแล้วก สาล al, ีเนาะพี่น้องเนาะอันน right> no ี้เข้ากับงามแล้วพี่น้องเข้ากับง่ายแล้วเนาะแต่ข้าพเจ้ามาไอพี่ก่อนๆเนาะพี่เนาะมาซักกับดักเนาะกับดักตอนข้าพเจ้าซักเข้าให้เนาะอันนี้เข้าให้กับงามแล้วพี่น้องให้กำลังง่ายกำลังงามเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิออกอันนะสิออกสั่งเนาะพี่เนาะ ก็ออกสั่งแล้วก็ที่ตังท้องเนาะอุ้มท้องเนาะกําลังสิอุ้มท้องอีกเดือนนึ2เดือนก็สิอุ้มท้องแล้วพี่น้องเนาะนี่ก็มันักพี่นหกเพนก็บ่ได้เข้าป่าเนาะพี่น้องนะนี้ก็ฝนยังตกกันอยู่พี่นให้ทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศกลางไห้เนาะพี่น้องเนาะ าบ่แก่ทเนาะพี่น้องเนาะอีกเดือนนึง2เดือนก็สิได้กินแล้วนี่นี่ก็มันต้นต้นเดือน8แล้วเนาะพี่น้องเนาะระข้าพเจ้ากับหมู่ก็ไปกองข้าวโพดอยู่พี่น้องไปกองข้าวโพดแต่ว่าก็ฮอกนูว่ายังบกินเเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตกข้าวโพดของเฮาก็ออกจ๋าหมดพี่น้อง นี่ก็ยังบ่งมีคลิปตักลู่วให้ทุกคนบ้างน,นะเนาะว่ามีแต่พยายามยอดลอยพยายามบ่วงอยูอ่ภูเขาเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้าก็บ่ได้ไป2-3คืนแนละ้วพี่น้องเนาะให้มู่ไปทำเบิ่งบรรยากาศเก็บผักเก็บมีกันก่อนเนานะพี่น้องเนาะหมักน้ำเนาะพี่น้องเนาะหยดน้ำักน้ำนก,นกันเลย สอกเก็บผักกนะันนะนี่คือมักเพชรพี่น้องมักเพชรกับกระลังเนาะกระลังเป็นดอกกระลังออกดอกพี่น้องนี่นี่ครับไปเก็บยูานะพี่น้องเก็บผักเก็บผักแกงกิน ที่ชีวิตแบบบ้านๆพี่เนาะสอบอยู่หาก,กินตามให้ตามนาทงให้ทงนาเนาะส่วนนี้เนาะนี่พี่นนอะมาละเนาะนี่มาละปลาเนาะพี่เนาะ,นะมันออกมาอยู่ให้ก็เลยจงปะว่มันแซบดีได้พอน,นะ คนมกอึำลังเป็นเนาะพี่น้องเนาะจะเก็บเอาไปเก็บเอาไปเนาะต้มกินพี่น้องน้อยๆจะนี่ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะตะเมื่อนี่ Ồ, oh, y lùm phun. Phun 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 lùm phun. Nè. Từ nhây là nó. À, nó của oh, này rồi đó. Nè. nó 1 đúc bữa tóc Phun อพี่น้องงามเนาะพี่น้องนอสเก็บเด้อบรรยากาศกลางให้เนาะพี่น้องเนาะฝนกระตกย้อยแสะโอ้ยนอนอยู่เทียงสุดยอดเลยพี่น้องงามนี่นะอีกบุดนก็จะได้กินข้าวไม้แล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องงามข้าวเนาะ นี่พี่น้องมักแตงนี่ยนะสิได้กินบน่เนาะไก่กับทางจังซี่นี่ิกำลังเป็นดอกเนาะพี่น้องเนาะมักแตงเนาะแตงให้พี่เนาะนี่โอ้บรรยากาศาฝนตกเนาะพี่นอเนาะบริญยินเสียงกระวังให้เนาะ ระวางห้องตัวแมงหนห้องวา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 งนะพี่นะไปไปอยู่ให้นี่ยินโตนั่นห้องนี่ยินโนั่นห้องนี่โอ้พี่น้องถือว่าโสุดยอดเลยสุดอดบ้านดอดเมืองเนาะนี่อันนี้ก็แม่นอ้อยอ้อยเนียมพี่น้องอ้อยเนียมกลังกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ

keder pina minukin pina nih. oh nukin lah hit kan lah nih oh oke lah nani bung eh pina wih kebelak masai nak pina nak kikin lah nih ទូបណ่ะពីណោះនេះអូខកលាយពីណោះនេះផ្សាត់นอนເພາະປູນອນໂຕນີ້ເນາະពីណោះຄືຈະຄັກເດີ້ สาลี่พี่น้องพุ่นพี่น้องมักอึนาะยยอดมักอึนาองกำลังดอกงามอยู่พระพาทุกคนลงไปเก็บเนะตกเศษเศพี่น้องเนี่ยหักสาลีน่นาะพี่น้อง ได้สองห่วงแล้วพี่นนอะมาต้มกินเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยกำลังเป็นดอกกำลังดอกเนาะบุมีมากเท่าพี่เนาะอยู่นี่บุมีมากเท่าเนาะโอ้ ทำลายพ่บสาลีนแกลบอสโอ้บอกแกเด้อพ่นองอีกสองสามบัน,น่ะมาบางน่าจะแก่อยู่อ้ทุกคนมักแตง่งักแตง่งโชต่งกแต่งลายพ่นองแต่งลายสองน,อนุ้ยพ่นอง นี่ยังผสกเถอะเนาะยังผสกเถอยังมอดเทียงแล้วพี่อนาวใช่ทุกคนบุงพักนี่พักเขาเก็บมาแล้วพื่เนาะ เอาเสทุ่งยางเลยสิกลับบ้านเนาะนี่ธรรมดาพี่เนาะนี่ก็มันบนทิ่มขี้เงื่อนเนาะพี่เนาะโว้าวครับโอ้เตรียมทุง่งยางเลยพี่เนาะนี่วันนี้ก็มาอยู่ให้เนาะพี่เนาะนะ มาให้ทุกคนมาให้ทุกคนเบิ่งให้อ่าพอบ่ได้เข้าป่าฝนตกพี่น้องกมื้อนี้กะเก็บผักักนอเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยกินแบบบ้านนี่เข้าโอ้พี่น้อง้ พี่น้องก็จะฝากไว้เช่นนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็วิวมิยังไลฟ์พี่น้องพบกันในคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องงานชุดเลยบุนี้